大家好สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกแล้วในรายวิชาภาษาจีนกับเราชื่อหมิวนะคะ สำหรับเด็กๆชั้นป .1 นะคะ ข้อสอบกลางภาคที่ผ่านมาหลายคนก็ได้คะแนนเต็มนะคะ แล้วก็บางคนก็ผิดไป1ข้อ2ข้อก็มีนะคะ หลายคนเลยที่คะแนนดีมากเลยนะคะ แล้วก็ยังมีนักเรียนอีกหลายคนนะคะ ที่ยังไม่ได้เข้ามาทำแบบทดสอบกลางภาคของวิชาภาษาจีนนะคะ ถ้าเด็กๆเนี่ยรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ ก็ อยากให้เด็กๆเนี่ยมาสอบกลางภาคของเราชื่อนะคะ เพราะว่าเราจะได้มีคะแนนเก็บนะคะ อย่าลืมเด็ดขาดเลยนะ หรือถ้าใครหาลิงก์ไม่เจอแล้วนะคะ สามารถทักมาที่ไลน์ส่วนตัวของเราชื่อเพื่อถามลิงก์ได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับในวันนี้เนี่ย เราชื่อนะคะก็ จะมีแบบทดสอบให้เด็กๆทำนะคะ จะเก็บคะแนนอีก10คะแนน วันนี้นะคะเราจะทดสอบการฟังนั่นเอง 听力考试นะคะ แบบทดสอบการฟัง วันนี้นะคะให้เด็กๆเตรียมกระดาษนะคะ กระดาษ วิธีการในการทำแบบทดสอบของเราชื่อก็คือเด็กๆต้องหยิบกระดาษมา1แผ่นจะเป็นกระดาษ A4 หรือว่าเป็นกระดาษที่เหลือใช้ก็ได้นะคะ แล้วก็ ให้มันเป็นหน้าว่างสีขาวๆนะคะ จะเป็นกระดาษแผ่น A4 ใหญ่ๆก็ได้หรืออันเล็กก็ได้นะคะ แล้วก็เตรียมดินสอยางลบไว้นะคะ จากนั้นเตรียมอะไรอีก ดูตามเลยค่ะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ไว้ด้านบนนะคะ ด้านบน แล้วก็ให้เขียนเลข1ถึงเลข10เรียงลงมานะคะ เรียงลงมามี10ข้อวันนี้ เมื่อเด็กๆเตรียมกระดาษแล้วนะคะ ก็เขียนดั่งตัวอย่างอันนี้เลยตัวอย่างเขาว่ายังไง ก็กระดาษ1แผ่นใช่ไหมเขียนชื่อเด็กหญิง เด็กชายอะไรไว้ด้านบน ชั้นป .1/1 ป .1/2 ป .1/3 เลขที่เท่าไหร่ก็เขียนไป จากนั้นก็เขียนเลข1ถึงเลข10ไล่ลงมาเลยค่ะ เป็นแถวแบบนี้ไล่ลงมาเป็นข้อแบบนี้นะคะ จากนั้นเมื่อเด็กๆเตรียมเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาถึงที่ข้อแรก เขาบอกว่า จากนั้นเขียนพินอินที่ได้ยินในแต่ละข้อให้ถูกต้องนะคะ พินอินในแต่ละข้อก็คือเราชื่อจะขึ้นจอมาให้ใช่ไหม จากนั้นมันก็จะมีเนื้อหาและเราชื่อก็จะเป็นคนพูดเองว่า ในข้อหนึ่ง ควรจะเอาคำไหนนะคะ เราชื่อพูดเด็กๆก็เขียนมาลงไป ลงไปตามตัวอย่างอันนี้คือตัวอย่างนะคะ สมมุติว่า ข้อหนึ่งเราชื่อพูดคำว่าปลาใช่ไหม แล้วบังเอิญว่า มันมีตัวเลือกให้สองอัน เด็กๆคิดว่าอันนี้น่าจะใช่คำว่าปลาที่เราชื่อบอก เด็กๆก็เขียนไปแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นคำก็เขียนยกคำ ถ้าเป็นแค่สระหรือพยัญชนะ ก็เขียนแค่ตัวเดียวสิ่งที่เราได้ยินนะคะ เขียนแบบนี้ไล่ลงไปนะคะ แต่ละข้อ มีใครไม่เข้าใจไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปส่ง อันนั้นเป็นขั้นตอนสุดท้ายเรามาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งนะคะ เด็กๆ เราชื่อคิดว่าน่าจะเตรียมกระดาษแล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่และเลข1ถึงเลข10ครบแล้วใช่หรือไม่คะ เราชื่อให้เวลาอีก5วินาทีนะคะ ให้ไปเตรียมกระดาษมา ทีนี้ ขึ้นข้อหนึ่งมันมีตัวเลือกใช่ไหมข้อหนึ่งถึงข้อ10เนี่ย มันจะมีตัวเลือกให้นะคะ แล้วก็เด็กๆฟังเสียงที่เราชื่อพูด จากนั้นถ้ามั่นใจ ว่าเป็นคำไหนก็ค่อยเขียนลงไป นะคะ ถ้าหากไม่มั่นใจก็ฟังซ้ำอีกรอบนึงแล้วค่อยตอบนะคะ จะไม่มีการเฉลยในคลิปวิดีโอนี้นะคะ นี่เป็นการทดสอบการฟัง เพราะฉะนั้นเด็กๆจะทราบคะแนนก็ต่อเมื่อส่งมาที่เราชื่อและเราชื่อตรวจเสร็จแล้วและบอกคะแนนไป จะไม่มีการเฉลยในนี้แล้วก็จะไม่มีการบอกคะแนนในนี้นะคะ จนกว่าเราจะส่งมาให้เราชื่อนะ โอเคนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งเราชื่อพูดคำว่า อาคือคำไหนซ้ายหรือขวามือเด็กๆก็เขียนลงไปเลยนะคะ เขียนไปแค่ตัวเดียวนะ ไม่ใช่เขียนไปสองตัวนะคะ ข้อหนึ่งอา อีกครั้งหนึ่งข้อหนึ่งนะคะ อา ต่อไปข้อสอง ข้อสอง อื อื เด็กๆเลือกอันนี้หรืออันนี้ก็เขียนไปแค่ตัวเดียวนะคะ อีกครั้งหนึ่ง อื อืคืออันไหนเราชื่อเคยสอนแล้ว ต่อไปข้อที่สาม อา อา ซ้ายหรือขวาก็เขียนลงไปนะคะ เขียนเป็นตัวไปแบบนี้เลยนะ อย่างที่เราเห็นเลยนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ โอ โอ อีกครั้งหนึ่ง โอ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ อี อี ต่อไปข้อที่หก ข้อที่หกมีทั้งหมด4ตัวเลือกนะคะ ให้เด็กๆเลือกแค่ตัวเลือกเดียวนะ ได้ยินคำไหนก็เขียนคำนั้นลงไป ไม่ใช่เขียนทุกคำนะคะ ข้อหก ป๋า ป๋า เป็นคำนี้ คำนี้ คำนี้ หรือคำนี้ อีกครั้งหนึ่ง ป๋า ป๋านะคะ ต่อไปข้อที่7เหลือตัวเลือกอีก2ตัวเลือกแล้ว โป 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 เป็นซ้ายหรือขวา อีกครั้ง โป ต่อไปข้อที่8ค่ะ ปี ปี อ้าว ปีซ้ายหรือขวา ข้อที่9มี4ตัวเลือกนะคะ ให้เลือกแค่ตัวเลือกเดียว ผ้า ผ้า ต่อไป ข้อที่10ข้อสุดท้าย ภู ภู ข้อ10ผูนะคะเลือกแค่ คำเดียวนะไม่ใช่เขียนไปทุกคำนะคะ ทีนี้ครบแล้ว10ข้อเราชื่อจะทวนให้ฟังนะคะหากใครบอกว่าเราชื่อพูดไวเกินไปเด็กๆสามารถกด stop ได้นะคะแล้วก็ฟังซ้ำอีกรอบนึงนะคะ ข้อหนึ่งเราทวนแค่ครั้งเดียวนะคะเราทวนแค่ครั้งเดียวข้อหนึ่ง ข้อสองอื ข้อสาม อา ข้อสี่โอ ข้อห้า อี ข้อหก ป๋า ข้อเจ็ด โป ข้อแปด ปี ข้อเก้า ผ้า และข้อสุดท้ายข้อ10 ภู ครบแล้วทั้ง10ข้อนะคะให้เด็กๆทำนะคะแล้วก็ส่งมาที่อะไร ดูนะคะขั้นตอนการส่งงาน ในเมื่อเราเขียน คำตอบเสร็จแล้วข้อ1ถึงข้อ10นะคะให้เราถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปคำตอบของเราให้เห็นชัดเจนนะคะและส่งมาที่ไลน์ส่งงานภาษาจีนย้ำนะคะว่าส่งมาที่ไลน์ส่งงานภาษาจีนบางคนยังส่งผิดส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวบางคนส่งมาไลน์กลุ่มก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนการส่งนะคะให้ชัดเจนการตกหล่นนะคะไม่อย่างนั้นอาจจะไม่มีคะแนนได้นะคะ และสำหรับใครที่ค้างงานอะไรนะคะหรือยังไม่ได้สอบกลางภาคนะสามารถ ทำแบบทดสอบและส่งมาที่ไลน์ส่งงานภาษาจีนป.1 ได้เช่นกันนะคะโอเค สำหรับวันนี้ก็ขอให้เด็กๆทำข้อสอบการฟังของเราชื่อถูกหมดทุกข้อเลยนะคะและเรามาพบกันอีกครั้งในสัปดาห์หน้านะสำหรับในวันนี้บ๊ายบายใจเจียนค่ะ